ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮีย
จัดเลยเหรอ
ไม่
เดี๋ยวยี่นี่เด้งกูอีกแล้ว
มึงไม่
กูบอกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดวิกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ภาษาหายมั่งครับน่ะ
เร็วๆดิ
บอกเร็วๆ
ก็ไปแกล้ง
ยิไม่พันะเว้ย
หมดประมาณ100,000อะแทนกูคิดด้วย
อุ้ยคุ้มคุ้มมา
โอ้อยู่ไหนมายังเดี๋ยวล่าง
พี่ผมถึงแล้ว
แล้วครับพี่
เนี่ยขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวพาไปแลนด์นี่แหละ พาไปแลนด์
กี่เอากี่ชั่วโมงดีลำกี่ชั่วโมงดี
ถึงเที่ยงคืนก็ได้ถึงเที่ยงคืน
ไม่ต้อง เอาไอ้โต้ไปนะแม่งปล่อยเบอร์เลย ไปเลย
แต่เขามีปืนยิงพี่หล่นนะ
แล้วต้องใส่ตรงนี้ไปเล่น airdrop ครับเฮีย
นั่นโอ้ เดี๋ยวกูขึ้นปืนเอ้ยสดเดี๋ยวมึงเจอกู
เจอกัดฟัน
ยิงเหมือนวาโรอ่ะเพื่อน เอาพูดมาใหม่แล้ว
มึงเห็นป่ะลำมันขอมันแซะกูอีกแล้วเห็นป่ะมันชอบแซะกูแบบมันอยากเอาชนะกูทุกอย่าง
ไม่ก็บอกมันก็โต้พูดว่ายิงเหมือนวาโลเฉย
แค่แบบได้แบบพูดแซะกูนิดหน่อยมีความสุขอ่ะชีวิตเนี้ยนอนหลับอ่ะไอ้เหี้ย
กูไม่ได้แบบนั้น
แซะกูแบบอยากเอาชนะกูทุกอย่าง
ลงกูไป
เออทิ้งกูดิทิ้งกูดิเดี๋ยวกูไปอยู่กับนมผงก็ได้
อ่ะ เอาเดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงไอ้นี่เลยลิงบาบูนเลย
ไม่เอา
เปลี่ยนกางเกงลิงบาบูนเลยเดี๋ยวจอดก่อนหาก่อนหาก่อน
มันเข้า airdrop ไม่ได้เพื่อน
อ๋อโอเคโอเค
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไม่ใช่
อันนี้คือข่าวจริงไหมเนี่ย
ได้มัน
จริงมันเข้าไปได้
เอางี้มึงไอ้นี่
ปีเตอร์ดิ
เอาไอ้มั่งไปใส่มาก่อนเลยเดี๋ยวกูพาไปที่ถามแอดมินเลย
ไม่เอาพี่โอ้
ถามที่ทำการแอดมินเลยว่าใส่ได้หรือเปล่า ถ้าใส่ได้พวกมึงในรถเนี่ยก็โดนด้วย
เอาคืออะไร โดนคนเดียว
ไอ้เหี้ย กว่าจะได้ออกจากร้านแต่งผมอ่ะไอ้ตัดแล้วแต่งตัว
แต่งไปเพื่อนไป
เออสวัสดีครับผมเท่ไหมฮะ
มันอยู่เลข
ไม่คุยกับสาวอีกบอสดูดิ
หลังๆเลย
ผมเท่ไหมครับ
อ๋อเท่มากเลยค่ะ
คุณว่าผมน่ารักไหม
145ดิลำ145ดิ หลังๆเหรอเอาหลังๆเหรอที่โชว์ไข่อะนะ
ที่มันเป็นที่มันแบบเป็นแบบไม่มีชุดอ่ะ
โอ้ยผมว่ามันอันนั้นไปว่ะพี่เบกอะเนี่ยอันนี้ดีกว่าเนี่ย
จะเอาไปถามไอ้นี่ เอาไปถามแอดมินเนี่ยว่าได้หรือไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเอาชุดลิงเอาลิงกับเดี๋ยวในรถคนหนึงมาลองหน่อย มาลองชุดโชว์
อันนี้ทำโทษเหรอพี่
ไอ้นี่นะ
มีใครเป็นอันนี้ไหมเออนี่
เต้นได้เต้นก็ได้ต้องงี้ดิ
ตรงนี้ตรงนี้
แล้วหนูชื่ออะไร
เออดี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 
ไอ้มั่งไอ้มั่งไอ้เหี้ย
หนูชื่ออะไรครับ
พี่มั่ง
แต่งเสร็จกันยังเนี่ยแต่งเสร็จกันยังเนี่ย
อ๋อเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
อันไหนนะครับบอส
อันสุดท้ายอันสุดท้ายอ่ะ
ใครจะแต่งก็แต่งไว้บ้านสุดท้ายอ่ะกูไม่แต่งเด้อ
แขนหลุด
แม่งเห็นแต่จูอ่ะ
โอ้กูซวยอีก
เฮ้ยมึงพูดอะไรมันมีคนอยู่ผู้หญิงอยู่ โจเซ่รีบขึ้นรถโจเซ่รีบขึ้นรถรีบขึ้นรถเดี๋ยวคนเห็นเดี๋ยว ไม่ยังไงก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยผมบอกเลยยังไงก็ไม่ผ่านยังไงก็ไม่ผ่าน
ผมไม่ได้พี่
ไอ้มึงลงถอดเกาะก่อนมึงจะถอดเกาะไอ้
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เหี้ยยังไงก็ไม่ผ่านไอ้เหี้ย
ไม่ได้จริง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย ไม่
ไอ้เหี้ยนี่เด้งกูอีกแล้ว
มึงไม่เคลามนะไม่อยากให้โจเซ่นลงรถนะไอ้เหี้ยมึงจะ มึงรอพี่หญิงออกก่อนมึงไปเปลี่ยนไม่ต้องถามแล้วไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
จะเต้นไปเปลี่ยนนี่จะเต้นไปเปลี่ยนนี่จะเต้นไปเปลี่ยน
ผู้หญิง
แล้วแม่งผู้หญิงมาเต็มเลยพี่
ผู้หญิงมา
ไอ้เหี้ยเสื้อผ้าก็ไม่ใส่รั่วเลย
ไอ้ ตอนแรกไม่เฉยๆนะแต่พอพี่ออกมาเหมือนพวกคนบ้า
ไอ้เหี้ยถอดเกาะมาแม่งไม่ได้เลยสัตว์
เหมือนพวกออกแบบ
เดินวิ่งวนนะ
จิตเวชอ่ะ
21 21พี่โจเส้น21กางเกง
โอ้โอ้ ไปไปไป โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันเพื่อออกมาจากโรงพยาบาลบ้าเนาะ
เออตอนแรกใส่คอยังพอเท่อยู่นะยังพอแบบว่าไม่มีอะไรนะแต่พอถอดเท่านั้นแหละไอ้เหี้ย
ไปถามไปถามไปถาม
เอาคนใส่ชุดได้ไหม
ทุบกูสิ
เอาเพลงไปถามไป
นี่ไงพี่มั่ง
ปนกันมั่วเลยเนี่ย
พี่มั่ง แอดมิน
ฮัลโหลครับแอดมิน
ครับ
ผมแต่งแบบนี้เข้า airdrop ได้ไหมครับไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้โอเคครับ
เปลี่ยนกางเกงให้มันเรียบร้อย
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วไอ้ชุดเลขสุดท้ายได้ไหมครับชุดเลขสุด โอเคครับไม่เป็นโอเคครับโอเคครับ
เพื่อนปู่มันอยากเป็นลิงเนี่ย
มาฝั่งนี้หน่อยพี่
ฝั่งนู้นตายแล้วนะพี่
เอ้ยก้าวหน้าแทงมันมาดิก้าวหน้าแทงมันมาดิ
ว่าพี่เขาต้อแอดมินน่ะ
แหมฟอร์มหลานนะตัวเองก็อยากได้เหมือนกันแหละ พูดว่าหลานอยากได้น่ะ
ราม
ติดแบบนี้ไว้ก่อนเลยเพื่อน
แต่ว่าเราถาอะไร
เดี๋ยวเอาไปเพื่อน
โอ้แต่ชุดนั้นมาจัดแบบทุเรศจัดอะ
แม่งตอนแรกแม่งแบบยังเฉยๆแต่มาตอนก่อนเนี่ยแม่งแบบ
เหี้ยโจเต้นถอดเกาะอะเหี้ย
พูดอย่างเนียน
เหี้ยจริง ไอ้เหี้ย โอ้ ไม่ได้ขำอย่างนี้แบบนานแล้วไม่ได้ขำแบบ เจ็บท้องมานานละ ไอ้เหี้ยเหี้ยจริงเมื่อกี้ผมภาพติดตาเลยเมื่อกี้
โอ้ทำไมเคอร์ฟิวสองวงเลยวะ
ทำไมแลนเหลืองเคอร์ฟิวอ่ะ
หอยนี่หรือเปล่า
จากข้างหน้าก็ได้
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โหพี่
เขายังอยู่เลยนะ
เฮ้ย
ยังไงบอก
ทีนี้รามก็ไปถามเขาว่าโอเคไหมผ่านไหม ผมหล่อยังครับเนี่ย
ใจร้อนเกิน
เหลืออีกคนนึงอ่ะ
เหมือนกับโรงพยาบาลบ้ามา
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ